ชื่อนางสาวปวริศา ภาระพันธ์ เลขที่ 33 Section 6101 การบริหารการตลาด กระบวนการทางการตลาดหมายถึงการดำเนินงานเกี่ยวกับการวิเคราะห์โอกาสทางการตลาด ว่าจะบรรลุเป้าหมายตามที่เป้าหมายกำหนดไว้เหมาะสมอย่างไร การวางแผนการตลาด กลยุทธ์ทางการตลาด โปรแกรมทางการตลาด แบ่งออกเป็นชื่อกิจกรรม วัตถุประสงค์ สถานที่จัดกิจกรรม วันที่และเวลา งบประมาณการใช้ วิธีการดำเนินงาน ผลที่คาดหวัง การบริหารการตลาดหมายถึงกระบวนการในการวางแผนการบริหารแนวความคิด ซึ่งความสัมพันธ์ของส่วนประกอบทางการตลาดกับความพึงพอใจลูกค้ามีดังนี้ ส่วนผสมทางการตลาดคำนึงถึงความพึงพอใจของลูกค้า ผลิตภัณฑ์ เป็นการตอบสนองความจำเป็นของต้องการความจำเป็นและความต้องการของมนุษย์ ราคาคือต้นทุนของลูกค้า ช่องทางการจัดจำหน่ายเป็นความสะดวกของลูกค้า การส่งเสริมการตลาดเป็นการติดต่อสื่อสารกับลูกค้า การบริหารการตลาดประกอบด้วย 4 ขั้นตอน และประกอบด้วยรายละเอียดที่เกี่ยวข้องดังต่อไปนี้ ขั้นที่ 1 การวิเคราะห์สถานการณ์ทางการตลาด ขั้นที่ 2 การวางแผนทางการตลาด ขั้นที่ 3 การปฏิบัติการทางการตลาด ขั้นที่ 4 การควบคุมทางการตลาด ขอบคุณค่ะ